สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมา unbox Pepsi X Blackpink นะครับ อันนี้ผมสั่งแบบ 72 กระป๋องนะ แล้วก็จะแถม Blackpink ทั้งหมด 1 เซตนะครับ คือได้ Line Member ครบทั้ง 4 คนเลยนะ อันนี้เป็นแบบกระป๋องเล็กนะครับ ซึ่งที่แถมมาจะเป็นกระป๋องใหญ่ก็คือ 325 มิลลิลิตรนะมาดูกัน อันนี้คือแกะข้างนอกออกแล้ว แต่ข้างในยังไม่ได้แกะดูอะไรนะครับนี่ โอ้ 72 กระป๋องอะ คือแพ็คมันก็เยอะนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกกัน อันนี้นะครับที่แถมอยู่นี่ เดี๋ยวมาดูอันที่เหลือกัน เนี่ยความเยอะนะ มันคือเยอะมากดู เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน ฝากไว้ก่อน ทั้งหมดนี้นะครับเป็นลายลิซ่านะ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ผมกินไม่หมดนะ อันนี้คือทั้งหมด 4 แพ็คนะ แพ็คละ 6 กระป๋อง แพ็คที่ 1 แพ็คที่ 2 แพ็คที่ 3 ครับ อุ๊บ เก็บกลับเข้าไปก่อน เดี๋ยวโดนด่า นี่ครับความเยอะ โอ้โห อันนี้คือ 6 กระป๋อง 4 แพ็ค 6 4 24 24คูณ3 72 พอดีนะครับ เป็นลายลิซ่าทั้งหมดเลย ซึ่งใครอยากได้ติดต่อได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้เลยก็ได้ น่าจะขายทีละแพ็คหรือกระป๋องเหรอ กระป๋องไม่รู้ส่งได้ป่ะนะ กลัวมันระเบิดอะส่งกระป๋องเปล่าไหมไม่รู้ว่ะนะ ปกติก็ส่งกันยังไงนัดรับได้ไหมใครสนใจก็เม้นไว้นะครับ เดี๋ยวหาวิธีการขายออกไปเองกินไม่หมดจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว ที่เขาแถมมานะครับ ที่เป็นเอาไว้สะสมนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ
อ่ะก็อยู่ตรงหน้าแล้วนะครับกับ Pepsi Max X Blackpink Special Set นะ มาลองแกะดู นี่คือแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ เขามีกันแบบกล่องบุบตรงมุมด้วยนะ เพราะว่ากล่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มันเป็นหกเหลี่ยม ก็คือตรงปลายจะมีแหลมๆด้วยนะ เดี๋ยวแกะออกมาจะเห็นภาพเองนะครับ ค่อยๆแกะนะ อันนี้เป็นขนาด 325 มิลลิลิตรนะครับ ที่อยู่ใน Special Set เนี่ย ส่วนไอ้ 72 กระป๋องที่แกะไปก่อนหน้านี้ก็คือ 245 มิลลิลิตรนะครับ เป็นกระป๋องเล็กนะที่ผมสั่งมา การห่อมันเนี่ยคือ ดีดีมาก ดีจนแกะยากชิบหายแล้วเนี่ยนะ แกะไงดีวะ ออกมาแล้วครับโอ้ยกล่องสีชมพูสวยงาม หยิบออกมาฮะ หยิบอย่างนี้แล้ว โอ้ นึกว่าหยิบแล้วฝามันจะเปิดแล้วก็ทุกอย่างหล่นนะครับ แต่ไม่นะครับ มาดูภายนอกกล่องครับ รู้สึกได้ถึงความฝุ่นๆนะ เดี๋ยวหาผ้ามาเช็ดกัน อ่ะ เช็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ มาดูด้านข้าง อันนี้คือยังชุ่มๆอยู่เลย เนื่องจากว่าผ้ามันเปียกนะครับ คือตัวกล่องเนี่ยเป็นกล่อง กระดาษแข็งนะครับ สวยงามสีชมพูดำ แล้วก็จะมีโลโก้แป๊บซี่ที่เป็นสีชมพูดำนะฮะ สวยงามเงาวิ่งวับ ส่วนด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน โอ้ ตรงกล่องมีรอยด้วยนะ โอ้โว้โว้ เห็นไหมรอย ก็คงจะมาจากตั้งแต่แรกแล้วนะ ด้านล่างไม่มีอะไร คือไอ้กล่องเนี้ยอย่าไปเขย่าเล่นนะครับ เนื่องจากว่าข้างในเนี้ยมันมีกระป๋องที่มันมีน้ำอยู่นะ มันไม่ใช่กระป๋องโชว์นะครับ มันเป็นกระป๋องที่เขาก็ขายปกติแหละ แต่แค่มีแพ็กเกจนะครับ ฟุ๊บ เฮ้ยอะลายหาย ไม่ใช่อยู่อีกฝั่ง นี่ครับ ตะดา 4 ลาย มาดูกันทีละลายนะครับ อันนี้ผมกลัวระเบิดมากเลยนะ เนื่องจากว่ามันเขย่ามาเยอะมาก โห แข็งๆเลยอะ คือ พร้อมระเบิดทุกเมื่อเนี่ย ลายโรเซ่นะครับ ดู ขนาด 325 มิลลิลิตร ก็จะมีลายเซ็น รอบๆก็มีแป๊บซี่ โลโก้แป๊บซี่ ชมพูดำนะ อันนี้เป็น pepsimax นะ ไม่มีน้ำตาล ลายโรเซ่ประมาณนี้ ลายลิซ่า นี่ได้ข่าวว่าเป็น rare อยู่ในช่วงนี้หายากนะครับ ถ้าใครสนใจนะ สามารถเม้นบอกได้ ติดต่อมาใน Facebook ก็ได้ครับ เดี๋ยวหาวิธีขายให้แล้วกัน ผมกินไม่หมดอยู่แล้วลายลิซ่า เป็นขนาด 245 มิลลิลิตรนะ ที่ผมจะขาย แต่อันนี้คือที่โชว์ทั้งหมดตรงนี้เป็น 325 นะครับ ไม่ได้เป็น 245 นะ อันนี้คือเป็นกระป๋องใหญ่แบบโชว์ ผมไม่ขายนะ เซตนี้ไม่ต้องห่วง ต่อไปเจนนี่ครับ นี่สวยงาม ลายเซ็นเจนนี่ ต่อไป พรีจีซู นี่ครับ ลายจีซู ลายพิงจีซู ประมาณนี้นะครับสำหรับ
เซต Pepsi Max X Blackpink Special Set นะครับ
ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อเอาใน Lazada นะ วันนี้ไปละ เก็บปิดเอาไปตั้งโชว์ โชคดีครับ บ๊ายบาย โอ้ ปิดไม่ลง ชี้อะไรเนี่ย วางไว้อย่างนี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ไปเลยครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ ใครอยากหาซื้อก็ไปที่ Lazada เลย ไปละ โชคดี